สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาแก้รูบิกใช่ไหม อันนี้เต็ม พี่ทำเต็มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะมา เดี๋ยวแม่จะทำมั่วให้
มั่ว
มั่วเลย มั่วแล้วก็ให้พี่เป็นคนแก้เนาะ
ครับ
มั่วไปเลย แม่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าแม่เล่นไม่เป็นอ่ะ แม่ก็จะมั่วไปก่อน มั่วไปเลย มั่วไปสักกี่นาทีดี อ่ะสามสิบสามสิบวิ มั่วได้ได้โอเคหรือยัง ไหนไหนดูก่อน นะ นี่นะ นี่นะ อันนี้มั่วแล้วนะ ถือว่าโอเคแล้วนะ อ่ะ ต่อไปให้พี่แก้ทีนี้ แก้เลย
เริ่ม
อ่ะ เริ่มเลยค่ะ แม่ก็อยากรู้ว่าพี่จะแก้ได้กี่นาทีพี่ถึงจะแก้ได้ เพราะว่าเราเคยทำนานาทีครึ่งแล้วอ่ามันแก้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองมาดู แก้เลย แก้ไปเรื่อยๆ เราก็เลยมาทำคลิปยาว เพราะว่าคลิปยาวมันเอ่อได้ประมาณสามนาทีกว่า จะสามนาทีหรือว่าก่อน เยอะกว่านั้นก็ได้ อืมแถวหนึ่งแถวสองได้แล้วเนาะ
ใช่
โอเค
ครับ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง
อ่า โอเค ต่อไป เหลือชั้นสุดท้าย อันนี้จะเป็นสามคูณสามใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เป็นสามคูณสามนะอ่าเหลืองเต็มแล้ว เขียวเต็มแล้ว พอจะเห็นละ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ประมาณสองนาทีครึ่งเนาะ <laughs> เก่งเอาไม่ให้ เก่งเลย สองนาทีครึ่ง แล้วพี่ก็มี พี่มีแบบไหนนะ ที่พี่ทรงกระบอกเหรอ อ่า ทรงกระบอก แล้วก็ นี่ใช่ไหม ทรงกระบอกใช่ไหม แล้วก็อะไรอีก เป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เรายังไม่ ยังไม่เคยทำ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาพาเพื่อนๆทำทรงกระบอกนะคะ อ่า อันนี้ทรงสามคูณสามปกติเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนี่นะคะ มั่วแล้วก็พี่สมาร์ทก็ทำให้มันได้ในเวลาประมาณสองนาทีเนาะโดยประมาณสองนาทีกว่าๆอ่ามันต้องใช้เวลานิดนึงเราเอ่อเราทำแบบเร็วๆไม่ได้เหมือนเขาเนาะเหมือนเหมือนระดับโลกเขาทำแบบเร็วๆสองนาทีกว่านี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ
ใช่ครับ อัน
แม่ยังทำไม่ได้เลยนะ
อันอันอันนั้นคือเขาทำได้ ไม่ถึงครึ่งนาทีมั้ง
อืมเขาทำแบบเรียบร้อยเลยใช่ไหมอืมโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ